วันนี้ยายเพ็ญจะมารีวิว ผักป่าผักบ้าน กลายเป็นผักสวนครัวในสวนค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือผักขมค่ะ ผักขมบ้าน ที่อีสานค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ หนามากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ งามค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนฝนตก ก็ไม่ทุกวันแต่ก็แดดแรงค่ะ ฝนตกอ้าว แล้วก็ผักขมขึ้นในสวน ผักขมเล็ก ผักขมใหญ่ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ในสวนหลังบ้านของยายเพ็ญเองนะคะ แล้วก็มีผักขมชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าผักขมหิน ก็คือต้นนี้ค่ะเขาเรียกว่าผักขมหิน มันจะออกเป็นเครือ มันจะไม่เหมือนผักขมธรรมดา แต่ก็ผักขมหินค่ะ กินได้เหมือนกันค่ะ ก็ผักขมชนิดหนึ่ง ก็มีผักขมใหญ่ ผักขมเล็ก ผักขมขี้ไก่ ผักขมหิน คือมีหลายชนิดนะคะ แต่ละชนิดก็กินได้ค่ะ ทุกชนิดกินได้ มาทางนี้ก็จะเป็นผักขมหินซะมากกว่าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผักขมหินมันก็จะแตกกิ่งก้านแบบนี้ไปอีกแบบหนึ่ง แตกกิ่งก้านอย่างนี้มันก็จะเป็นเครือยาว มีหลายกิ่งหลายแขนง แยกไปคนละแบบค่ะ แต่ส่วนผักขมบ้าน มันจะเป็นต้นของมันอย่างนี้ค่ะ เป็นต้นของมันอย่างนี้ มันคนละแบบเลยค่ะ มันขึ้นด้วยกันค่ะ มันจะมีผักขมใหญ่ ผักขมหิน ผักขมขี้ไก่ แล้วก็มีต้นผักเสี้ยนด้วยค่ะเพื่อนๆ มีเบี้ยผักเสี้ยนขึ้นเต็มเลยค่ะ อันนี้สวนหลังบ้าน ผักอันนี้ยายเพ็ญกลัวว่ามันจะวาย แต่มันไม่วายนะคะเพื่อนๆ พอมาบ้านแล้วเห็นเยอะเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะ ผักขมหินก็เยอะค่ะ นู่นค่ะเยอะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆมันขึ้นเองค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งแซมขึ้นมาด้วย ส่วนที่ไปทางกำแพงนั้นก็เป็นต้นตะไคร้ค่ะ เป็นต้นตะไคร้แล้วก็ผักขมใหญ่ ตอมันอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือตอผักขมใหญ่ คือเขาจะตัดลงค่ะ มันต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ดูสิคะ ดูตอมัน เขาเพิ่งจะตัดลงก่อนที่ยายเพ็ญจะมานี่ค่ะ แล้วก็ต้นนั้นก็ยังเป็นต้นยืนต้นสูงอยู่ค่ะ ผักขมใหญ่สูงกว่ายายเพ็ญอีกค่ะ ต้นมันสูงมากเลยค่ะผักขมใหญ่ต้นจะสูง กินได้ค่ะเป็นผักที่ ดีมากเลยค่ะ ท้องไม่ผูกค่ะ แล้วดูต้นโน้นสิคะเพื่อนๆนั้นของเพื่อนบ้านค่ะที่ซูมให้ดูค่ะ ต้นมันใหญ่จริงๆ ผักขมใหญ่ ต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็ถัดมาทางนี้ ก็เป็นเครือ มะละค่ะเพื่อนๆมะละ อันนี้เป็นเครือมะละดอกมันก็จะออกแล้วค่ะดอกเล็กๆเขาเรียกว่ามะละขี้นกค่ะ เครือมันก็จะพันไปตามต้นไม้ ที่ใกล้มันนะคะ กินได้ทั้งยอดทั้งใบอ่อนมันแล้วก็ ลูกมันค่ะเพื่อนๆลูกมันจะเล็กๆเป็นยาเป็นสมุนไพรค่ะ แต่สรรพคุณเยอะขนาดไหนไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเยอะค่ะ